คนไปไม่รู้ คนอยู่ต้องทนนั่งว่างลำพังไร
ป้าเงินคิดยังไงเนี่ยทำกับข้าวพี่มาซะใหญ่โตปกติก็ไม่ได้รักแรงเห็นขอบกันไม่ใช่หรือ เอ็งว่าไงลำจวน
โอ้ย การเวลาผ่านไปอ่ะป้าเงินแกก็คงทำใจได้แล้วมั้ง
ทำใจเรื่องอะไรเรื่องนากน่ะเหรอ ข้าวว่าไม่หรอ ยังเห็นแกแอบร้องไห้อยู่เลย
เฮ้ย เองนี่ไม่รู้อะไรเลยข้าหมายถึงว่าแกคงทำใจได้เรื่องนากมันน่ะว่าถ้าแกรักนากมันจริงอ่ะแกคงไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก
ทำแบบนี้จะได้อะไรขึ้นมาคนตายไปแล้วอ่ะไม่รู้เรื่องหรอก
เองเนี่ยก็พูดง่ายเมื่อคืนเองก็เห็นอยู่ว่านากอ่ะมันมาร้องเรียกหา พูดแล้วก็ขนลุก
บางทีพี่มาไปไหว้นากซะจะได้รู้เรื่องกันไปเลยอยู่คนละภพคนละโลกกันแล้วอ่ะทุกอย่างมันจะได้จบ
เองอะไม่รู้อะไรซะแล้วคนนะมันเคยรักกันเคยนอนกอดจูบกันทุกวันจู่ๆมารู้ว่าเมียตัวเป็นผีอะใครมันจะไปทำใจได้ง่ายๆวะของแบบนี้มันต้องใช้เวลาเว้ย
เองนี่มันรู้มากรู้เยอะรู้ไปซะทุกอย่างเลย
อย่างน้อยที่สุดข้าก็รู้ว่าควรใช้ชีวิตยังไงให้ไม่เป็นทุกข์เว้ยไม่เหมือนเองหรอกเอะอะเอะอะอะไรก็จุดธูปฟ้องอีนากมัน
เอ้า ข้าก็อยากให้มันรู้นี่นา
ผู้หญิงอะไร หนังหนาหน้าทนจริงๆ
พี่มากพี่มัน
ลำจวนจำปี พูดเบา
นี่นั่งแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตั้งแต่ที่วัดแล้ว เผลอที่ไรเป็นซึมทุกที ตอนนี้หลวงตาให้มาก เข้ากรรมฐานเจ็ดวัน ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ หลวงตาจะหาฤกษ์ให้มากบวช เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แม่นาก
แล้วทำไมไม่บวชเลยล่ะจ๊ะเข้ากรรมฐานทำไม
ผีผามบวช เอ็งคิดว่าการเป็นพระจะแก้ไขปัญหาทุกเรื่องได้งั้นหรือ เนี่ยป้าเงินก็เป็นห่วงอยู่นะจ๊ะหวังว่าคงไม่มีอะไรมากวนใจทิดมากนะ
ไม่ต้องห่วงนะ ข้าจะระวังให้ดีที่สุด
ไอ้มากเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ซึมเหมือนเดิมอ่ะป้า เนี่ยเห็นเตรียมตัวเข้ากรรมฐานเจ็ดวัน เห็นว่าพ้นช่วงนี้ไปได้แล้วจะบวชให้นากมันน่ะ
สาธุ ขอให้พ้นช่วงนี้ไปได้เถิด นากมันจะได้ พ้นบ่วงรักบ่วงกรรมของมันสักที
มันจะง่ายอย่างนั้นเชียวเหรอป้า เอ่อ ฉันก็หมายถึงมันจะไม่มีอุปสรรคเลยเหรอจ๊ะ
เอ็งจะพูดหาอะไรเนี่ยฮะนางจำปี ฮะเดี๋ยวก็ได้เรื่องหรอก
ฉันก็แค่วิตกกังวลเฉยๆไม่เห็นป้าจะต้องโมโหฉันเลยนี่
พี่มากจ๊ะ ฉันมีเรื่องสำคัญจะต้องพบกับพี่ พรุ่งนี้เที่ยง ฉันจะรอพี่อยู่ที่ป่าหัวตะเข้นะจ๊ะ จะรอจนกว่าพี่จะมา
ยังจะมาวุ่นวายอีก พรุ่งนี้ไอ้มากก็จะเข้ากรรมฐานแล้ว มารผจญจริงๆ แต่ข้าจะไม่ยอมให้เอง มายุ่งวุ่นวายกับไอ้มากอีก แม่พิมพ์
พี่เพิง พี่หายไปอยู่ไหนมาทำไมไม่เรียกใช้เรียกสอยพวกฉันบ้างเลย
เฮ้ย ไอ้เก่ง เอ็งไปอยู่ไหนมาวะ พี่เพลิงเขากำลังยุ่ง ต้อนรับแม่หญิงที่จะมาเป็นเมียเอกอยู่ จริงไหมจ๊ะพี่เพลิง
เอ็งนี่มันแสนรู้จริงๆไอ้หมึก เพราะเยี่ยงนี้ล่ะ ข้าถึงมีเรื่องมาให้พวกเอ็งจัดการ
แหมถ้าเป็นเรื่องเลวๆร้ายๆเนี่ย บอกพวกฉันได้เลยจ้ะแต่ถ้าเป็นเรื่องดีๆเนี่ยพวกฉันไม่ถนัดนะพี่เพิง
เอาละข้ารับรอง ว่าถ้าข้าให้พวกเอ็งไปทำอะไรแล้วเนี่ย ไม่มีดีแน่นอน พวกเอ็งจับตานางพิมพ์เอาไว้ แต่อย่าให้ใกล้นะ ที่เหลือข้าจัดการเอง
ไม่มีปัญหาพี่ เรื่องแบบนี้ ไม่มีพลาด
จะต้องติดอยู่ที่นี่อีกนานเท่าใดนะ
แม่ชมนาท ทำไมไม่ไปเดินเที่ยวเล่นบ้างล่ะลูก ใจคอจะอยู่แต่บนเรือนนี่หรือ
อากาศร้อนเหลือเกิน ลูกไม่ค่อยสบายตัวเจ้าค่ะ
ไม่สบายตัว หรือว่าไม่สบายใจ เตรียมตัวให้พร้อมนะลูกพรุ่งนี้เราจะไปพระโขนงกัน
จริงหรือเจ้าคะคุณพ่อ
อืม
ถ้าเช่นนั้น ลูกจะเข้าครัวเตรียมน้ำพริกลงเรือดีไหมเจ้าคะ จะได้เป็นเสบียงเวลาเดินทาง ได้ยินว่าที่พระโขนงมีสายบัวอ่อนน่ากินหนักหนา จับคู่กับน้ำพริกลงเรือ คงจะเข้าทีนะเจ้าคะ
ก็ดีเหมือนกัน จะได้แสดงฝีมือน้ำพริกลงเรือให้เรือนแถวนี้ได้ชิมกันบ้าง ฝีมือน้ำพริกชาววังของเจ้าน่ะเป็นเลิศนะ หาใครจับได้ยาก
เจ้าค่ะคุณพ่อ นี่ ปลาดุกจะต้องเอาไปทอดให้ฟู เวลาทำทอดฟูแล้ว หนังจะไหม้ก่อนเนื้อ เพราะฉะนั้นแกะแต่เนื้ออย่าให้ติดหนัง ไม่อย่างนั้นจะคาว ทำให้น้ำพริกไม่สวย เข้าใจหรือไม่
เข้าใจเจ้าค่ะ
ไข่เค็มบีออกเป็นชิ้นเล็กๆ ปั้นอย่าให้โตเกินไข่แมงดา เวลากินรสชาติจะผสมกับน้ำพริกและปลาดุกฟู ไม่ขมรสน้ำพริก เข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
หอมกระเทียมประเดี๋ยวข้าจะซอยเอง
เจ้าค่ะ
หืม วันนี้เป็นวันพิเศษอะไรหรือจ๊ะ คุณชมนาทถึงกับลงครัวเองเลยหรือ
แม่พิมพ์ ลองชิมฝีมือฉันดูสิจ๊ะ แกงส้มมะละกอกุ้งสด
อืม แกงส้มมะละกอกุ้งสดนี่อร่อยจริงๆเลยจ้ะ ฝีมือการทำอาหารของคุณชมนาทไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะจ๊ะ ฉันคงไม่ได้สักกระผีของคุณชมนาทเลยล่ะจ้ะ เอะแล้วนี่คุณชมนาทจะตำน้ำพริกอะไรหรือจ๊ะ
น้ำพริกลงเรือจ้ะ เห็นคุณพ่อบอกว่าพรุ่งนี้จะล่องเรือไปพระโขนง จะได้เก็บไว้เป็นเสบียง
ขอน้ำหน่อยจ้ะ น้ำเจ้าค่ะ
เป็นอะไรหรือ เผ็ดเกินไปหรือจ้าแม่พิมพ์
เปล่าจ้ะ ฉันแค่สำลักก็เท่านั้น
แม่พิมพ์ลองชิมฝีมือน้ำพริกลงเรือของฉันดูไหมจ๊ะ
เป่าได้ชิมแล้วเจ้าค่ะคุณพิมพ์อร่อยจริงๆไม่เคยได้ชิมที่ไหนมาก่อนเลย
อืม นี่คุณชมนาทตั้งใจทำให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าจ๊ะ
ถ้าเองอ่อนแอแล้วก็พ่ายแพ้แบบนี้ แม่นาก ไม่ภูมิใจในตัวเอง
สงสารคนที่รอบ้างไหมสงสารใจที่มันปวดร้าว